นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับงูเห่า ในวันที่อากาศแจ่มใส มีชาวนาคนหนึ่งออกไปทำนาแต่เช้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ในระหว่างที่ชาวนาเดินไปทำนานั้น เขาได้พบกับงูเห่าตัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนหมดแรงและกำลังใกล้ตาย ชาวนาเมื่อเห็นงูเห่ากำลังใกล้ตาย จึงเกิดความสงสาร และได้นำงูเห่ากลับไปรักษาที่บ้านของตน ชาวนาได้รักษางูเห่าจนหาย และเห็นว่ามันไม่ได้ดุร้ายอะไร จึงเลี้ยงมันไว้ที่บ้าน วันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งมาบอกกับชาวนาว่า ให้เอางูเห่าไปปล่อยซะ มันเป็นสัตว์ดุร้าย แต่ชาวนาไม่เชื่อ และยังคงเลี้ยงงูเห่าไว้ที่บ้านเหมือนเดิม ในเช้าวันหนึ่ง งูเห่าหิวจัด และมีอาการหงุดหงิด เมื่อชาวนาเข้าไปใกล้ จึงกระโดดกัดเข้าไปที่แขนของชาวนา ชาวนาร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด สุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และค่อยๆหมดลมหายใจไปในที่สุด และงูเห่าตัวนั้นก็เลื้อยจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน